สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก เอฟ วัน ทุกคนฮะเป็นไงฮะจำกันได้หรือเปล่า <laughs> จำกันได้แน่นอนแหละครับผมก็เชื่อว่าคนที่ติดตามผมใน ช่อง YouTube ตรงนี้ก็คงจะติดตามผมเช่นกันใน Biker Man ใช่ไหมครับคนรัก MotoGP หายกันไปยาวนานมากนะครับเคยคิดจะหาเพื่อนๆมาช่วยนะครับแต่มันก็ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะครับที่จะมามาทำตรงนั้นได้ด้วยความไม่สะดวกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับแต่ก็กลับมาวันนี้นะฮะ เอฟ วัน มีการแข่งขันนะครับในสุดสัปดาห์นี้แล้วก็อยู่ในสนามเดิมนั่นแหละสนาม Red Bull Ring นะครับที่ออสเตรีย ก็เรียกว่าถ้าเกิดว่าใช้การแข่งขันสองครั้งในสนามเดียวเนี่ยเพราะว่าคนที่ชนะคนที่ได้เปรียบใน race แรกของสนามนั้นเนี่ยก็จะคงความได้เปรียบใน race ที่สองหรือเปล่าถ้าโดย basic ก็จะเป็นประมาณนั้นนะฮะ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า สถานการณ์ที่ Red Bull Racing เนี่ยกำลังเป็นต่อ Mercedes ในตอนนี้นะฮะแล้วจะต้องมาลงแข่งในสนามที่ Red Bull เนี่ย เขาประสบความสำเร็จนะครับจากใจชัยชนะอันสวยสดงดงามของ แม็กซ์ เวอร์สแต็ปเพ่น ที่ผ่านมาเนี่ย อันนี้มันจะทำให้คะแนนเนี่ยทิ้งกันไปอีกหรือเปล่าถ้าเกิดว่า Mercedes ไปพลาดพลั้งอีกนะฮะเกมการแข่งขันในฤดูกาลนี้ก็ต้องเรียกว่ายังคงเหลืออีกอยู่ยาวไกลนะครับเส้นทาง ดังนั้นในตอนนี้เราอาจจะได้เห็นความสำเร็จนะครับในรอบหลายปีมากผมก็ไม่ชัวร์เรื่องของตัวเลขขออภัยนะครับว่ามันนานแค่ไหนแต่ผมคิดว่าบางอย่างนี้ก็น่าจะหลายสิบปี อย่างเช่นว่าการที่ อาจจะเป็นครั้งแรกที่ทาง Red Bull Racing เนี่ย สามารถที่จะ ชนะติดต่อกันได้ถึงสี่ สี่ครั้ง นะสี่สนาม ซึ่งมันก็เป็นชัยชนะที่มาจากสองนักแข่งนะครับไม่ใช่ว่าแม็กเหมารวดนะ ไม่ใช่ว่าแม็กเหมารวดในตอนนี้มันแข่งไปทั้งหมดแล้วแปด แปดสนามใช่ไหมครับแปดสนามมันก็เหลือการแข่งขันอยู่อีกสิบห้าสนามโอ้โหดังนั้นผมผมจะบอกนะครับว่ามันก็อาจจะยังไม่ได้ว่าเบ็ดเสร็จอะไรมากหรอกในตอนนี้มันอาจจะมีมีพลิกอะไรยังไงหรือเปล่าพอให้ได้ลุ้นกันอยู่นะแล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะมีความสุขกับโมเมนต์นี้นะ คือให้ให้มันคู่คี่กันไปแบบนี้แหละแล้วก็ไปวัดกันในประมาณสัก สองสาม สนามท้ายๆได้ยิ่งดีอ่าสนามที่ ยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยยังไม่รู้ว่าแชมป์จะเป็นใครได้วัดกันแบบว่าสูสีน่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าหลายๆคนนั้นอาจจะต้องการโมเมนต์นั้นเพราะว่ามันค่อนข้างผูกขาดกันมาแบบ อาจจะมองว่าลุ้นกันยากอะนะครับในในช่วงเวลาที่ผ่านมาของ ของ Mercedes ของแฮมิลตันนะฮะ <coughs> กับแปดสนามเนี่ยก็มีชัยชนะอยู่ด้วยกันในสามคนครับ <coughs> แม็กก็นำชัยชนะมาให้ทีมเนี่ยถึงสี่ครั้งครับ รวมไปล่าสุดด้วยนะ แล้วก็แฮมิลตันเนี่ยสามครั้ง แล้วก็เซอร์จิโอเพเรสเนี่ย หนึ่งครั้ง นั่นก็หมายความว่า Red Bull ก็ขึ้นหน้าทุกสิ่งอย่างเลยนะฮะ ชนะก็มากกว่านะครับด้วยประเภทบุคคล ด้วยประเภทนักแข่งด้วยประเภททีมก็ชนะ แล้วก็นักแข่งทั้งสองคนก็ชนะทั้งคู่ด้วยนะครับในขณะที่ Mercedes เนี่ย ชนะสามครั้งเนี่ยมาแค่นักแข่งคนเดียววันเดอรี่บอตัสยังไม่เคยชนะเลยนะครับแปดสนามในปีนี้ แล้วก็ถ้าพูดถึงความพลาดเนี่ย ก็แน่นอนว่าทั้งผู้ชนะอ่าทั้งทั้งอันดับหนึ่งอันดับสองนะครับ ทั้งแม็กก็พลาดไปหนึ่งครั้งแฮมิลตันก็พลาดไปหนึ่งครั้งแบบว่าพลาดไม่มีคะแนนเนี่ยแล้วเป็นเป็นในสนามเดียวกันนะครับที่อาเซอร์ไบจาน อีกคนหนึ่งเนี่ยอาจจะพลาดเพราะว่าเหตุสุดวิสัยนะฮะ ยางบึ้มอีกคนหนึ่งอาจจะพลาดเพราะว่า ใจร้อนไปหน่อย นะครับอาจจะขาดความยั้งคิดอะไรยังไงไม่ทราบตรงนั้นนะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่ใจร้อนไม่ตัดสินใจไปในแบบนั้นเนี่ยคะแนนมันก็อาจจะไม่ได้ห่างขนาดนี้มันอาจจะ คู่คี่สูสีส่วนต่างอาจจะอยู่แค่ หกเจ็ด แต้มเหมือนเดิมอาจจะเป็นประมาณนั้นนะฮะ เพราะว่า อ่ะลืมไปก็ทันเซอร์ก็ไปพลาดอีกครั้งหนึ่งครับในวันที่แม็กซ์ประสบความสำเร็จที่สุด โมนาโกเนี่ยแม็กซ์ยืน ยืนหนึ่งแต่ทันเซอร์ก็จบอันดับที่เจ็ด ส่วนต่างตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าสิบแปดแต้มนะถ้าถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณสิบแปดแต้มครับ สิบแปดแต้มทุกคนว่าเยอะไหม สิบแปดแต้มเนี่ยเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าทั้งคู่เขายืนโพเดียมกันไปตลอดเนี่ย อันนี้มันก็ต้องแสดงว่ามันก็ต้องใช้เวลาอยู่หลายสนามเหมือนกันนะครับที่จะทอนคืนได้เพราะว่าส่วนต่างที่หนึ่งกับที่สองเนี่ยมันมันต่างกันหกแต้มฮะ ก็คือที่หนึ่งเอายี่สิบห้าแต้มไป ที่สองก็เอา อ่าสิบเก้าแต้มไป หรือถ้าเกิดว่า อาจจะทำ fastest lap ได้อย่างนี้ก็อาจจะเอายี่สิบแล้วกันสมมุติว่า <laughs> อันนี้กล่าวไว้ขำๆนะ ส่วนต่าง ห้าถึงหก แต้มเนี่ย ดังนั้นก็คือห้า ห้า สี่ ยี่สิบก็ตีไว้ประมาณสี่สนามนะครับส่วนต่างที่ถ้าเกิดว่าจะทอนคืนกันได้เนี่ย ต้องมีผมว่าอย่างน้อยๆเนี่ยประมาณสี่สนามอ่ะ สี่ถึงห้า สนามถึงจะทอนคืนกันได้ดังนั้นมันถึงได้ลุ้นกันพอสมควรนะครับ ในตรงนี้นะ ไม่ใช่ว่าจะไปตัดสินว่า Honda น่าจะมาแน่นอนหรือว่า Mercedes ยังไงก็ตามชิวๆได้เนี่ยตอนนี้สถานการณ์เนี่ยมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราอาจจะเคยคุ้นเคยกับในปีที่ผ่านมา สิ่งหนึ่งที่เป็นประเด็นที่ทำให้น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือการพัฒนารถครับ ทุกคนจำได้ไหมครับว่า ตัวตัวโวฟเนี่ย นะฮะออกมาออกมาพูดว่า รถแข่งของ Mercedes เนี่ยจะไม่มีการพัฒนา อะไรที่เป็นยัดอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้ว เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ การ save งบ อ่าเพื่อที่จะเอาไว้ใส่กับรถในปีหน้าเต็มๆเพราะว่าปีหน้ามันก็จะเข้าสู่อะไรใหม่ๆแล้วใช่ไหมล่ะดังนั้นก็อาจจะต้องมีงบประมาณตรงนั้นตรงนี้ซึ่ง ไอแนวคิดเนี้ยถ้าเป็น Ferrari เนี่ยเขาเขานำหน้ากันไปไปนานแล้วนะฮะไม่มีการอัปเกรดอัปเดตอะไรใหม่ๆเนี่ยนี่ Ferrari เขาพูดไปตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลแล้วใช่ไหมครับว่า จะโฟกัสไปที่รถแข่งในปีหน้ามากกว่าดังนั้นก็อาจจะเน้นที่ การปรับแต่ง นะฮะในในในปีนี้แทน เน้นที่การปรับแต่งเน้นที่ว่า นักแข่งก็จะต้องทำงานให้หนักขึ้นให้แม่นยำขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่ารถไม่มีการอัปเกรดอะไร แต่การที่โตโต้ออกมาในพูดในแบบนี้เนี่ย ก็มีคนที่ไม่เชื่อนะครับอาจจะรวมทั้งพวกเราเนี่ยที่มองเข้าไป แม้กระทั่งคู่แข่งคนสำคัญอย่าง Red Bull นะครับคริสเตียนฮอร์เนอร์นะครับ หัวหน้าทีมของ Red Bull ก็บอกว่าจริงๆเขาก็ไม่เชื่อนะว่าสิ่งที่โตโต้พูดเนี่ย มันจะเป็นแบบนั้นไหม การที่จะบอกว่าจะไม่อัปเกรดอะไรเข้าไปแล้วล่ะ เพราะว่าที่ผ่านมานั้นโตโต้ก็เหมือนว่าสับขาหลอกเก่งในทำนองนั้นแหละ ถ้าถ้าจริงๆส่วนส่วนตัวผมผมก็มองว่าก็ไม่น่าจะใช่นะครับเอาจริงๆคือต่อให้ <coughs> ต่อให้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยเขาอาจจะไปโตโต้อาจจะพูดแบบว่าให้ทีมอื่นตายใจอาจจะเป็นอาจจะเป็นสงครามจิตวิทยาในส่วนหนึ่งด้วย แล้วก็พอโตโต้พูดมาในแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ท่านเซอร์เองก็ออกมาบอกเหมือนกันนะครับว่าจริงๆก็ท่านเซอร์ก็พยายามที่จะเรียกร้องแล้วก็กดดันไปทางทีมงาน ว่าให้ช่วยทำอะไรหน่อย นะฮะ เพราะว่าเห็นได้ชัดเลยว่ามันสู้ไม่ได้จริงๆที่ผ่านมาเราอาจจะมองนะครับว่า ด้วยความที่ Mercedes เนี่ยอาจจะเสียเปรียบนะครับไอ้กฎนะครับที่เรียกว่าไม่สามารถที่จะเรื่องของงบประมาณอะไรต่างๆเนี่ย ไม่สามารถที่จะทำให้ Mercedes เนี่ยเขา ทำพัฒนารถได้เต็มที่สักเท่าไหร่ถ้าทีมอื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากมายแต่เหมือนรถของ Mercedes เนี่ยค่อนข้างที่เสียเปรียบเนี่ย ทีนี้เราอาจจะมองพุ่งเป้าไปแค่ street race ใช่ไหม อ่าจากการที่ท่านเซอร์เรียกว่าเจอปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับในโมนาโกเนี่ย หรือแม้กระทั่งต่อมาที่อาเซอร์ไบจานหรือที่ไหนก็แล้วแต่ที่เป็น street race เนี่ย เราได้มองว่า ถ้าเป็น เอฟ ซี แฟนๆของ Mercedes ก็บอกว่าเออเดี๋ยวถ้าหลุดพ้นจาก street race ไปเนี่ยก็น่าจะหายใจหายคอได้คล่องหน่อย แต่พอหลุดไปตรงนั้นเห็นไหมฮะว่า Red Bull Racing ก็พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าพวกเขาไม่ได้ดีแค่เพียงใน street race หรือว่าในโค้ง ความเร็วต่ำโค้งหักศอกโค้งแคบๆโค้งสั้นๆ พวกเขาก็ยังดีในทางตรงอีกครับ ในในส่วนของตรงนี้เนี่ย พวกเขาก็ยังยังเรียกว่ามี พละกำลังเครื่องยนต์เนี่ยที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเราอาจจะมองว่า มันอาจจะสู้ Mercedes ได้แบบชัดเจนเห็นได้ชัดเลยล่ะหรืออาจจะเป็นต่ออยู่นิดๆเสียด้วยซ้ำเนี่ย นั่นไงฮะถึงได้ อาจจะเป็นที่มาของแฮมิลตันที่บอกว่าไม่ได้หรอกนะคุณจะต้องอัปเดต บางสิ่งบางอย่างเข้ามาในตัวแข่งแล้วถ้าจะให้สู้ในแบบเดิมเนี่ย ยังไงซะก็ น่าจะเหนื่อยอยู่เหมือนกัน อ่า ก็ต้องยอมรับนะครับว่าใน moment ในแบบนี้เนี่ยคือถ้าตัดลูวิส แฮมิลตันออกไปสักคนหนึ่งเนี่ยแม็กซ์ เวอร์สแต็ปเพ่นเนี่ยเขาก็คือนักแข่งที่ไร้เทียมทานนั่นแหละ เพราะว่าถ้าเราจะไปเทียบกับคนอื่นในตอนนี้ถ้าเอาแค่ในฤดูกาลนี้นะฮะเราได้เห็นว่า คนอื่นเนี่ยแทบจะขึ้นมากดดันหนึ่งกับสองนั่นแทบจะไม่ได้นะฮะจริงอยู่นะครับว่ามันอาจจะมีคนที่ ได้โพเดียมหรือว่าคนที่ชนะ อ่าแต่ถ้าเราเอาวันที่แม็กสมบูรณ์แบบจริงๆนะครับไม่มีอะไรผิดพลาดมาเนี่ย ผมว่า ทั้งสองคนทั้งแม็กแล้วก็ทั้งแฮมิลตันเนี่ยก็ยังคงไร้เทียมทานอยู่ ดังนั้นในวันที่เรียกว่า Mercedes อาจจะเพลี่ยงพล้ำไปนะเพลี่ยงพล้ำไปแล้วนิดนึงเนี่ยในตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่แม็กเนี่ยจะเอา ความแข็งแกร่งของตัวเองที่มีอยู่ในตอนนี้ ในส่วนของความสามารถในการขับเนี่ยอันนี้เราเราเราก็มองนะครับว่าแม็กเนี่ย ก็ เรียกว่าทำได้คู่คี่สูสีท่านเซอร์อยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่า อาจจะเป็นเรื่องของประสบการณ์เฉยๆนะครับที่อาจจะเทียบไม่ได้แต่บางทีประสบการณ์เนี่ย มันก็มันก็ไม่ได้ว่าจะช่วยได้ในทุกสนามนะครับ อันนี้เห็นไหมล่ะว่า ประสบการณ์ก็ไม่ได้ทำให้ลูอิส แฮมิลตันใจเย็นนะครับในอาเซอร์ไบจาน ถูกไหมแทนที่ว่ามันเป็นเรื่อง basic ขนาดนี้เนี่ย มันก็ไม่น่าพลาดแต่สุดท้ายเห็นไหมก็พลาดแล้วก็ทำให้เขาอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมันก็มันก็ลามมาถึงตรงนั้นแหละ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าแฮมิลตันเนี่ยจบที่สองไปในตอนนั้นนะครับแล้วส่วนต่างคะแนนแม็กไม่มีแต้มไง ส่วนต่างนี่มันจะโอ้โหนะ สถานการณ์มันมันมันจะไม่ไม่ทำให้เรียกว่า เอฟ ซี ของ Mercedes เนี่ยได้หายใจหายคอไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่คิดว่านั่นนั่นก็บ่งบอกใช่ไหมครับว่าประสบการณ์เนี่ยมันมันก็มีก็จริงอยู่แต่แต่ในบางบางทีมันก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าจะช่วยคุณได้ทุกสนามหรือว่าทุกสถานการณ์จริงๆนะ อ่ะทีนี้ก็ลองมาดูในคนอื่นลงมานะครับอย่าง แม้ว่าจะมีการชนะเกิดขึ้นนะครับในส่วนของเซอร์จิโอ เปเรสเนี่ยแต่คะแนนก็ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าทิ้งห่างตามตามลำดับสองเนี่ยไกลอยู่เหมือนกัน จากการที่เขาชนะแล้วก็เขาก็ยืนยืนโพเดียมต่อเนื่องกันมานะครับก็ทำให้ตอนนี้มีอยู่ น่าจะประมาณเก้าสิบกว่าแต้มนะครับเก้าสิบห้าแต้ม อ่าโผล่ขึ้นมาซึ่งก็ยังตามหลังอันดับสองอย่างแฮมิลตันอยู่นี่น่าจะประมาณสัก สามสิบกว่าแต้มสามสิบกว่าแต้มสี่สิบแต้มมาตีไว้ประมาณเกือบเกือบสองสนามนะครับส่วนต่างในตอนนี้ ผมก็คิดว่ามันก็น่าจะน่าจะยากเหมือนกันนะครับในการที่จะลุ้นขึ้นไปตรงนั้นนะนะฮะแต่ถ้าเป็นอันดับ สาม สี่ ห้าลงมาเนี่ยอันนี้ได้ลุ้นครับได้ลุ้นเรายังเรายังไม่เห็นความแตกต่างสักเท่าไหร่ อย่างวันตารีบอตาเนี่ยอันนี้แฟนๆของ Mercedes ก็น่าจะผิดหวังในระดับหนึ่งอยู่เหมือนกันว่า เเขาก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่าเสียมาตรฐานไปพอสมควรเมื่อเทียบกับผลงานในปีที่แล้วนะฮะในตอนนี้เพราะว่า บอตาสนี่ต้องไปวิ่งตามหลังแลนโดนอริสนะฮะนอริสมานิ่งมากครับปีนี้ ก็เรียกว่าไล่ตามเชโก้มาติดๆแล้วก็ ห่างจากนั้นไปก็เป็น เป็นในส่วนของวัลเตรีบอตตัสนั่นแหละ นี่ก็คือเป็นในประมาณ สี่ห้า คันแรกๆนะครับที่คะแนนอาจจะพอเป็นชิ้นเป็นอันอยู่ แต่ถ้าเป็นคนอื่นๆเนี่ยอาจจะยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่ครับ นะฮะอ่ะก็ รอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรในการแก้มือในคราวนี้นะฮะผมเองก็ยังไม่ได้ไปตามข่าวล่าสุดว่า ทั้ง Mercedes แล้วก็ทั้ง Red Bull เนี่ยเขาเตรียมตัวอย่างไรตอนนี้ก็ต้องเรียกว่า Mercedes อยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัดในสนามที่กำลังจะมาถึงเพราะว่าพ่ายแพ้ Red Bull Racing ของ แม็กซ์ เวอร์สแต็ปเพ่น ไปอย่างเบ็ดเสร็จจริงๆ เรียกว่าแพ้ทุกกระบวนท่าฮะ เราอาจจะมองว่าอาจจะผิดพลาดในส่วนของ ในส่วนของการวางแผนอะไรยังไงหรือเปล่าถ้าเป็นส่วนตัวผมมองว่า ใน สนามที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้ยอมรับเลยนะครับว่า กลยุทธ์ต่างๆทุกสิ่งอย่างเนี่ยถูกถูกงัดออกมาใช้เนี่ยมันสู้มันสู้กระทิงดุเขาไม่ได้จริงๆนะฮะดังนั้นในวันที่สถานการณ์เป็นรองนะครับในแบบนี้เนี่ยมันก็น่าสนใจนะครับในกลยุทธ์ของทาง Mercedes แล้วก็น่าสนใจในความต่อเนื่องของทาง Red Bull Racing ด้วยนะครับว่า พวกเขาก็สามารถที่จะดีคู่ได้สามารถที่จะพาตัวเองขึ้นมายืนโพเดียมคู่กันได้นะครับในขณะที่ Mercedes เนี่ย ตอนนี้เริ่มแล้วนะครับเริ่มที่จะเรียกว่า จะต้องหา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 ทางใหม่ๆแล้วล่ะมามามาต่อสู้นะฮะ เพราะว่าเราเห็นได้ชัดเจนนะครับว่า นอกเสียจากว่าโตโต้เขาจะกลับลำ นอกเสียจากว่าโตโต้เขาจะสับขาหลอกเหมือนกับที่พวกเราหลายๆคนคิดเหมือนกับที่คริสเตียนฮอร์เนอร์คิด ทุกคนคิดว่าการเขาจะกล้าทำแบบนั้นไหม กับสถานการณ์ที่เหลือตั้งสิบห้าสนามเนี่ยแล้วจะมาหยุดพัฒนารถแล้วเนี่ยแล้วก็อาศัยข้อมูลของนักแข่งอาศัยการ setting ในแต่ละสนามอาศัยเรื่องของพวกนี้ ทุกคนคิดว่า เขาจะกล้าไหมพอหรือยัง นะฮะ อ่ะก็ลุ้นกันนะครับโอเคนะครับก็ใครอยากเพิ่มอยากเสริมตรงไหนก็มาคุยกันเยอะๆหน่อยผมก็อาจจะเออเออเหลือๆหน่อยนะครับไม่ได้คุยกันนานน่าจะร่วมๆเป็นเดือนแล้วมั้งครับใน เอฟวัน ตรงนี้ก็ได้แต่ทำการติดตามตลอดนะครับทุกช่องทางแหละผมก็ยังคงดูแม้กระทั่งเกมการแข่งขันเนี่ยก็การซ้อมกันอะไรก็ไม่พลาดนะครับมันก็จะมาพลาดตรงที่ว่าไม่มีโอกาสได้มาเจอกับเพื่อนๆในการทำคลิปรายการเท่านั้นเองนะครับโอเคนะครับอ่ะอย่าลืมอย่าพลาดนะครับในสุดสัปดาห์นี้มีเกมการแข่งขันที่สนามเดิมนะฮะ Red Bull Ring ที่ออสเตรียวันนี้ลากันไปก่อนรักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ